เราลงพื้นที่ไปดูสถานการณ์จริงที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีกันบ้างนะครับมีทั้งชาวบ้านแล้วก็พี่น้องทหารหาญที่ประจำการอยู่ที่นั่นสถานการณ์แม้จะค่อนข้างปกติมาหลายวันแต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้เวลาสื่อสารกับทางฝั่งของกัมพูชาสำหรับสถานการณ์ที่ตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนซึ่งอยู่ติดแนวชายแดนไทยกัมพูชาบรรยากาศสงบมากชาวบ้านก็ใช้ชีวิตตามปกติแม้จะอยู่ใกล้กับจุดยุทธศาสตร์สำคัญนั่นก็คือช่องบกและก็สามเหลี่ยมมรกตที่อยู่ระหว่างการจับตามองท่ามกลางความเคลื่อนไหวทางการเมืองระหว่างทั้งสองประเทศบริเวณทางขึ้นสู่อุทยานภูจองนายอยที่ใช้เดินทางไปยังช่องบกยังคงปิดไม่ให้ประชาชนขึ้นนะครับทหารตรึงกำลังในจุดเดิมที่ฐานชายชาญโดยยังไม่พบการเสริมกำลังหรือสับเปลี่ยนตำแหน่งด่านความมั่นคงเพิ่มเติมในชุมชนหลายจุดของตำบลโดมประดิษฐ์ซึ่งตั้งอยู่ติดชายแดนมีบางพื้นที่เคยใช้เป็นที่หลบหนีของทหารเขมรมาเขมรแดงมาแล้วนะครับในช่วงสงครามกัมพูชาโดยเคยหนีตายจากการสู้รบกับเวียดนามในยุคทศวรรษที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ วันนี้คุณอโนไทยสกุลทองนักข่าวสายลุยไปพูดคุยกับนายพรหมมีกันตับอายุ ห้าสิบห้า ปีเป็นอดีตทหารพรานที่เคยประจำการในพื้นที่ช่องบกก็เปิดเผยให้ฟังนะครับว่าผมนี่แหละเคยร่วมรบในสงครามเขมรแดงที่เนินห้าร้อยซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ของช่องบกโดยขณะนั้นทหารไทยต้องเผชิญหน้าการสู้รบอย่างหนักสูญเสียกำลังพลเป็นจำนวนมากตอนนั้นช่องบกเต็มไปด้วยทหารอยู่ในพื้นที่ทั้งหมดครับหมู่บ้านโดมประดิษฐ์หรือแค่ด่อนก็มีทหารเขมรแดงหนีจากการสู้รบกับเวียดนามทหารไทยก็ต้องผลักดันมันออกไปสถานการณ์ในอดีตแตกต่างจากปัจจุบันเหลือเกินครับเพราะยังไม่มีโซเชียลมีเดียไม่มีช่องทางการสื่อสารเจรจาใดๆทั้งสิ้นหากเกิดการปะทะก็มักจะยิงกันในทันทีต่างจากสถานการณ์ตอนนี้แม้จะตึงเครียดแต่ก็ยังมีการเจรจาผ่านกลไกระหว่างประเทศสามเหลี่ยมมรกตช่องบกเป็นของไทยแน่นอนผมอยู่ตรงนั้นมาเองเพราะมันมีแต่ทหารไทยไม่มีทหารชาติอื่นยืนยันได้ลุงพรมได้กล่าวเอาไว้อย่างหนักแน่นครับ
ในฐานะชาวบ้านที่เคยผ่านสงครามมานะคะลุงพรหมมีฝากความหวังต่อสถานการณ์ชายแดนว่าอยากให้ทั้งสองประเทศเจรจากันแบ่งเขตแดนให้ถูกต้องไม่อยากเห็นการสูญเสียซ้ำรอยเหมือนในอดีตโดยเฉพาะบริเวณเนินห้าร้อยที่เคยสูญเสียทหารไทยจำนวนมากมันเป็นของไทยมาก่อนไทยเนี่ยรบมาก่อนเสียชีวิตไม่น้อยเลยพลีชีพปกป้องแผ่นดินตรงนั้นถ้าเขาจะมาเอาชาวบ้านไม่ยอมแน่นอนนะคะแล้วทุกวันนี้ลุงพรหมมียังช่วยชุมชนทำหน้าที่เป็นหูเป็นตาหากพบความผิดปกติหรือเห็นทหารจากฝั่งกัมพูชาลงมาจากเขาก็จะรีบแจ้งให้ผู้นำชุมชนหรือว่าเจ้าหน้าที่รับทราบทันทีค่ะ
เขมรมันเป็นเขมร ที่ว่าแตกมานั่นแหละครับมันอยู่ส่วนส่วนส่วนหลังส่วนล่างเพทหารไทยขึ้นไปอยู่เทิงบ้านเขมรถอยลงมาลุมแต่ไทยไม่แต่ทหารไทยขึ้นบนครับเนินหาลอยบ้านมันบ่ได้เจรจากันแบบนี้ครับมันใส่กันโหลดเห็นกันกันนำกันโหลด เขาเขามาในเขตคือพักออกโหลดครับจนกว่าอยู่ภัยอยู่มั่นก็คือจบครับก็เลยสลายทหารกันเลยถอยลงเขาก็ถอยลง นั่นหาลอยก็คิดว่าเป็นของคนไทยเนี่ยแหละครับ
อืม
สองบกคำเดียมมรกตนี่ ครับอยากให้มีการคุยกันนี่แหละครับ
อืม
สันติวิธีคือเพิ่นว่านี่แหละบ่อยากให้มีการสูญเสียเพราะว่าแต่ก่อนมันก็สูญเสียมาหลายแล้วครับแบ่งแยกกันดินแดนกันให้มันถูกต้องครับ <laughs> คือ
อืม
เออแต่ว่าเขาบ่ยอมก็จำเป็นแหละครับ
ชาวบ้านก็คือพร้อมปก
ก็ พร้อมครับปกป้องว่าแผ่นดินไทยนี่พร้อมสนับสนุนทางเจ้าหน้าที่เพราะมันเป็นของเคยเป็นของไทยไทยได้รบได้อันนี้มา ก่อนแล้วครับ เสียชีวิตมากมันไม่น้อยแล้วครับ <laughs> กำลังพลทหารช่วงสมัยนั้น
คือยอมพลีชีพเพื่อปกป้องตรงนั้นมาก่อนแล้ว
ครับตกบอมมาก่อนแล้วครับ
ดังนั้นเราไม่ยอมเสียตรงนั้นแน่นอน
ครับ ครับไม่ยอมครับ
จากนั้นลุงพรหมมีแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านบ้านโดมประดิษฐ์ก็พาคุณอนุทัยเนี่ยไปชี้ให้ดูจุดที่ทหารเขมรเคยลงมาอาศัยอยู่ตามแนวชายเขาสมัยเขมรแดงนะคะห่างจากจุดที่เป็นบ้านคนไม่ถึงสองกิโลเมตรเท่านั้นค่ะคือถ้ามองไปจากหมู่บ้านเห็นชัดเลยตามแนวเทือกเขาเพราะว่าชุมชนนี้อยู่ติดกับเทือกเขาพนมดงรักนะคะ พี่สิคเนศสามิลาผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบแปดบ้านโดมประดิษฐ์เล่าให้ฟังบอกว่าสมัยสงครามช่องบกทหารเขมรจะอยู่บริเวณตีนเขาแล้วก็มีอาวุธทุกคนแล้วจะมาขอข้าวชาวบ้านนี่แหละกินเรียกว่าหนีเวียดนามข้ามเขาแล้วก็มาอาศัยอยู่เลยเรียกว่าหนีตายมาพึ่งคนไทยแบบนี้ก็ว่าได้คุณผู้ชมตลอดทางเขมรก็จะวางระเบิดเอาไว้ด้วยแต่ตอนนี้ได้รับการเก็บกู้ไปหมดแล้วนะคะทำให้พอมีสถานการณ์ก็กังวลใจว่ากัมพูชาเนี่ยจะมาอีกเพราะกัมพูชาเคยมาขโมยตัดไม้แล้วบางทีก็หลงเข้ามาทำให้ชาวบ้านรู้สึกกลัวถ้ามีกองกำลังเข้ามาดังนั้นต้องมีการวางแผนเฝ้าระวังคือช่วงกลางวันก็จะให้ชาวบ้านนี่แหละค่ะช่วยกันเป็นหูเป็นตาถ้าเป็นช่วงกลางคืนก็ต้องอาศัยการฟังเสียงเพราะมันเงียบไงคะมองไม่เห็นละค่ะ แล้วที่สำคัญก็จะมีชุดชรบคอยดูแลเฝ้าระวังทุกครอบครัวเขาจะเลี้ยงสุนัขเอาไว้เพื่อเป็นการเตือนให้เราระวังตัวได้ทันหากเจอคนแปลกหน้าคือถ้ามีคนแปลกหน้าเข้ามาแล้วบ้านเนี่ยเลี้ยงสุนัขไว้มันจะเห่าไงคุณผู้ชมเป็นลักษณะของการส่งสัญญาณเตือนค่ะ
ก็ตั้งแต่สมัยสงครามช่องบกที่เขมรโดน ทางเวียดนามไล่ต้อนมาก็จะมาอยู่บริเวณนี้นะครับตีนเขาถ้ามีเถียงนามีอะไรอย่างนี้ก็เขาก็จะเข้าอยู่เลยจะมีอาวุธติดตัวมาด้วยก็จะมาขอข้าวชาวบ้านกิน
ก็คือพื้นที่ตรงเนี้ยมีเขมรหนีขึ้นเขาพนมดงรักข้ามมาเลย
ใช่ครับหนีข้ามเขามาเลยครับทางที่เขาเดินมาเนี่ยเขาก็จะวางระเบิดไว้เป็นระยะระยะเพื่อป้องกันไม่ให้ทหารเวียดนามตามเขาได้นะครับ
พื้นที่ที่วางระเบิดปัจจุบันเนี้ยชาวบ้านเคยขึ้นไปไหมคะ
ตอนนี้ก็ ได้รับการกู้ระเบิดไปน่าจะหมดแล้วนะครับ
ปัจจุบันเรากังวลไหมคะว่าเขาจะข้ามมาอีกอะไรยังไง
ก็กังวลเหมือนกันครับป่าตรงนี้เขมรก็มาใช้ประโยชน์ร่วมกับเราอยู่ ก็มีมามาขโมยตัดไม้พยุงบางทีก็มีคนหลงหลงเข้ามาก็ทำให้ ชาวบ้านก็เป็นห่วงอยู่ครับ
กลัวอยู่
กลัวอยู่
อืม
ถ้าเกิดหลงเข้ามาจริงๆหรือว่ามีกองกำลังเข้ามาอย่างนี้เราได้จัดเวรยาม
ค่ะ
ตอนกลางคืนตอนกลางวันเราก็จะอาศัย ชาวบ้านเป็นหูเป็นตา ตอนกลางคืนนะครับมันจะเงียบเงียบมากเราก็จะอาศัยว่า ฟังเสียง เพราะว่าเขมรเวลาเดินเนี่ยเขาจะไม่ส่องไฟขึ้นสูง
ล่าสุดผู้ใหญ่บ้านบอกนะคะว่าเดือนมีนาคมทหารกัมพูชาลงมาจากเทือกเขาพนมดงรักแล้วก็มาในพื้นที่ของประเทศไทยด้วยชาวบ้านไปเจอว่ามากันห้าคนค่ะ
หลังจากนั้นผู้ใหญ่บ้านนะครับได้พาคุณอโนไทยซ้อนรถมอเตอร์ไซค์ไปดูจุดที่ทหารเขมรเคยลงมาในเขตของไทยห่างกับบ้านคนแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นพอไปถึงชายป่าสวนยางพาราที่มีบ้านคนอยู่ก็จะไปดูจุดที่เคยเจอทหารกัมพูชาก็ต้องเดินเท้าต่อเข้าไปอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรซึ่งจะต้องเดินผ่านป่าสวนยางของชาวบ้านเพื่อขึ้นไปยังจุดทางขึ้นเขาพนมดงรักแล้วก็เส้นทางที่เดินไปก็ถือว่าป่ารกทึบมีลำห้วยบางจุดที่เป็นเส้นทางเดินของชาวบ้านใช้เดินขึ้นบนเขาเป็นปกติแล้วบริเวณป่าตรงนี้ตลอดทางผู้ใหญ่บ้านก็จะอธิบายให้ฟังว่าส่วนใหญ่ชาวบ้านก็จะมาเก็บเห็ดเส้นทางนี้ด้วยแต่ตอนนี้ได้สั่งให้หยุดทำไปก่อนให้ชาวบ้านที่เก็บเห็ดไม่ได้ขึ้นมานะครับเพราะว่ากังวลเรื่องความไม่ปลอดภัย เมื่อเดินผ่านเข้ามาในป่าอีกสักประมาณหนึ่งกิโลเมตรก็จะไปเจอแยกที่จะมุ่งหน้าเดินต่อไปทางทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์ได้อีกสิบสองกิโลเมตรติดชายแดนไทยกัมพูชาพอดีเลยนะครับส่วนอีกแยกจะสามารถไปยังสำนักสงฆ์ภูวังน้ำจั้น
เดินไปเดินเดินไม่สุดเลยดิ สุดๆตรงนี้ นี้แล้วก็ชี้ๆนะ
ตรงจุดนี้เป็นจุดที่ชาวบ้านเจอทหารเขมร
โอเคชี้พอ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 
เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ
คุณผู้ชมเราเดินมาจากบริเวณบ้านชาวบ้านที่อยู่ผ่านสวนยางแล้วก็มาถึงตรงจุดนี้เนี่ยซึ่งเป็นจุดเฝ้าระวังสำคัญของทางชาวบ้านเลยนะคะก็เดินมาประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรแต่ว่ามีความสำคัญในพื้นที่ตรงนี้เนื่องจากว่ามันเป็นจุดเฝ้าระวังของคนในหมู่บ้านด้วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยบอกว่าเคยมีเขมรหรือว่ากัมพูชาเนี่ยมาที่บริเวณจุดนี้ผู้ใหญ่คะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนนั้นชาวบ้านเจออะไรยังไงตรงนี้
มีชาวบ้านโทรแจ้งผมตอนนั้นจะมีโครงการของ อุทยานแห่งชาติภูจองนายอยจ้างชาวบ้านให้มานั่งเฝ้าจุดระวังไฟป่า ทีนี้ตอนเช้านั้นก็จะเป็นช่วงสับเปลี่ยนเวรยามชาวบ้านก็ ลงไปเหลืออยู่คนเดียวที่นั่งอยู่มีทหารเขมรเขาจะเดินมาทางนี้
เดินมาจากทางนี้เลย
ใช่ครับ
อืม
เดินมาทางนี้ห้าคน
ค่ะ
มีอาวุธครบมือทุกคนแบกสัมภาระมาด้วยแล้วก็มายืนตรงนี้มามาหยุดอยู่ตรงนี้
อืม อ่า
ตามที่ชาวบ้านเล่าให้ฟังเหมือนเขาจะมาสำรวจอะไรสักอย่าง
อืม
เขามาหยุดมาหยุดยืนตรงนี้แล้วก็ยืนมองเขาจะมองกวาดสายตามอง รอบๆบริเวณ
อืม
แต่เขาจะไม่ได้สนใจชาวบ้านเลยชาวบ้านนั่งอยู่ตรงนั้น
อืม
ชาวบ้านก็เลยไปทางนี้หลบไปทางนี้
วิ่งหนี
วิ่งไปทางนี้
อืม
ทหารเขมรห้าห้าคนก็เดินไปทางนี้ครับ ซึ่งทางนี้มันจะเป็นทางเข้าไปวัด วัดป่า
อืม แล้วถ้าตรงนี้นี่มันมาจากไหนคะผู้ใหญ่ตรงนี้
เส้นทางนี้จะมาจากนารายณ์พนมศิลป์
อืม
อยู่ช่วงกลางๆของเทือกเขาพนมดงรัก
จากตรงนี้ไปกี่โลคะ
ประมาณสิบสองกิโล
สิบสองกิโล
ครับ
ซึ่งปกติก็คือสามารถที่จะเดินขึ้นไปตรงนั้นได้
เดินขึ้นไปได้ วันสองวันมานี่มาไม่ได้
อืม
เพราะว่ามันไม่มีถนนจะต้องอาศัยเดินมากับ ลำน้ำ
อืม
แต่ช่วงนี้ฤดูฝนน่าจะมาไม่ได้
อืมตรงนี้ต้องกลายเป็นจุดเฝ้าระวังเพิ่มเติมยังไงบ้าง
นี้ ครับก็ต้องระวังเหมือนกัน ซึ่งก็อาศัยชาวบ้านเรานะครับเป็นหูเป็นตาเพราะว่าก็ค่อนข้างจะห่างจากหมู่บ้านประมาณกิโลหนึ่งแต่ก็ชื่นใจที่เห็นทหารมา
อ๋อทหารทหารไทย
ครับ
ใช่ไหม
หลังจากนั้นผู้ใหญ่บ้านพานักข่าวของเราเดินไปดูลำน้ำโดมตอนบนซึ่งเป็นอีกจุดที่ต้องเฝ้าระวังทหารกัมพูชาลงมาจากเขาพนมดงรักด้วยนะครับรวมถึงอีกหนึ่งจุดที่เป็นเส้นทางไปยังสำนักสงฆ์ภูวังน้ำจั้นแล้วทะลุมาเจอแยกเฝ้าระวังที่ชาวบ้านเคยมาเจอกับทหารกัมพูชานักข่าวของเราก็ไปสำรวจมาพบว่าเส้นทางเนี่ยทะลุถึงกันได้ระยะทางประมาณเกือบเกือบสองกิโลเมตรเรียกว่าถ้าข้ามชายแดนมาทางเทือกเขาพนมดงรักก็สามารถทะลุขึ้นมาได้หลายทางเลยนะครับแต่ต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่าสามวันแต่ปัจจุบันก็จะมีทหารช่วยคอยลาดตระเวนในพื้นที่ทั้งหมดแล้ว คุณอโนไทยก็เลยไปพูดคุยกับชาวบ้านที่อยู่ตามชายป่าสวนยางพาราพวกเขายอมรับนะครับว่าก็รู้สึกกลัวอยู่แต่ก็ต้องทำมาหากินสู้ชีวิตส่วนหนึ่งก็จะมีชรบตั้งจุดตรวจทหารมาลาดตระเวนก็เลยทำให้รู้สึกอุ่นใจขึ้นมานิดหนึ่งครับ
กลัว กลัวแต่ว่ามันก็เหมือนกับว่ามันแต่ต้องทำงานแล้วก็หากินของเราแต่ว่าก็เหมือนก็ส่วนหนึ่งก็ชาวบ้านอย่างเขาก็มีจุดชลบเขาก็จะ จุดตั้งจุด
อืม
ตรวจปลอดภัยไปหนึ่งหนึ่งถ้ามีปัญหาอะไรมาคือแจ้งไปทหารเขาก็มาเร็วค่ะถ้าตามส่วนตัวก็คือก็คือทำมาหากินปกติธรรมดาแต่ก็รอฟังข่าวสารอย่างก็จะมีไลน์ของหมู่บ้านอย่างผู้ใหญ่บ้านเขามีอะไรเขาก็จะแจ้งมาทางไลน์มันก็ได้แค่นี้
อืม อืม
ถามว่าเข้มงวดขึ้นไหมเขาก็มาดูอย่างมันก็จะมีทหารมาเขาก็จะขับคือมาลาดตระเวนมาดูแล้วก็จะมีอีกเจ้าหน้าที่กลุ่มหนึ่งคืออ่าเจ้าหน้าที่อนุรักษ์
อืม
จะมาที่นี่บ่อย
อืม
เขาจะเหมือนกับมาเวลาเขาจะลาดตระเวนเขาก็มาขึ้นที่เนี่ย
ค่ะก็คือมัน
ก็จะมีทหารชุดลายชุดดำก็อุ่นใจหน่อย
อุ่นใจทำให้เราอุ่นใจอยู่
ค่ะใช่อุ่นใจ
นี่ก็เป็นสถานการณ์ตามแนวชายแดนนะคะแต่ล่าสุดมีข่าวด่วนเข้ามาคุณผู้ชมว่าฮอของกองทัพบกต้องลงจอดฉุกเฉินเหตุการณ์นี้มีใครเป็นอะไรไหมคะคุณยุคน
ใช่ครับแล้วก็เป็นการปฏิบัติการลงจอดอย่างฉุกเฉินในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีหลังจากไปส่งเสบียงนะครับให้กับกองกำลังทหารที่กำลังเผชิญหน้าตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาณขณะนี้อีกด้วยนะครับเราได้รับแจ้งจากกองทัพบกโรยัลไทยอาร์มี่ได้ทำการโพสต์
ค่ะ
Facebook โดยระบุข้อความมานะครับว่ากองทัพภาคที่สองแจ้งเหตุเฮลิคอปเตอร์ร่อนลงจอดฉุกเฉินขณะปฏิบัติภารกิจส่งเสบียงให้ฐานปฏิบัติการในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับโดยช่วงบ่ายที่ผ่านมากองทัพบกได้รับรายงานจากกองกำลังสุรนารีกองทัพภาคที่สองว่าเกิดเหตุอากาศยานเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพเสียการควบคุมครับจนต้องทำการร่อนลงจอดฉุกเฉินเนื่องจากเกิดเหตุขัดข้องในขณะปฏิบัติภารกิจสับเปลี่ยนกำลังพลและก็ส่งเสบียงให้กับฐานปฏิบัติการในพื้นที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีโดยปัจจุบันได้รับรายงานนะครับว่ากำลังพลในภารกิจดังกล่าวไม่มีการเสียชีวิตแต่มีกำลังพลได้รับบาดเจ็บแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นปัจจุบันกำลังนำส่งโรงพยาบาลในพื้นที่เพื่อรักษาตัวต่อไปครับ
ค่ะก็ถือว่าโชคดีนะคะที่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครเป็นอะไรกำลังพลได้รับบาดเจ็บแค่เพียงเล็กน้อยคุณผู้ชมก็ขอให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารทุกนายนะคะที่ตอนนี้ปฏิบัติหน้าที่ในการเป็นด่านหน้าเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนค่ะ
ครับ